นี่นะครับ สายเป้ โอ้ย ออกยากครับ นี่ ไปเบิ่งตัวพับเฮา ตัวสั้นเฮาตั้งระยะ 32 เมตรครับพี่น้องครับ เห็นอยู่บ่นี่ เสียงฮ้องเสียงลำโพงโก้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 อยู่ ยิงเลย ครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ พี่ๆ น้องๆ นะครับ แล้วก็ท่านผู้ชมที่กำลังเข้ามาติดตามรับชมนะครับเนาะ คลิปนี้เนาะครับเนาะ ผมลูกอีสานคนไทบ้านนะครับ มื้อนี้พาพี่น้องลงมาเล่นท่งมาหากับข้าวนะครับ ว่าผมว่าสิไปส่องเบิ่งนกเป็ดทางนี้ มันน้ำมันยังท่วมอยู่นะครับ ไปยังบ่ทันได้เห็นบ่ ตอนนี้ผมพามาน่ะ น้ำยังบ่ท่วมเลยครับพี่น้องครับ อันนี้บกลงแล้วเด้ครับนี่พี่น้องครับ แต่ว่าทางนี้มันจื้นไป ย่างเฮาย่างไปยังบ่ทันได้นะครับ ย่างไปมันก็จื้นนะครับ ทีแรกว่าสิขี่มอไซค์ไป บ่ไปดอกนะครับ เบิ่งเขาไปนำ การเปลี่ยนแปลงแต่ละอาทิตย์แต่ละเดือนนะครับเนาะ ของทางบ้านลูกอีสานนะครับ แล้วว่าเขากำลัง อีกจักประมาณ 2-3 อาทิตย์ก็พอเกี่ยวละนะครับ จักหน่อยเขาฤดูการเกี่ยวข้าวนกมันนะครับพี่น้องครับ ต่อไปนี้นกกำลังจะมันนะครับ ลมเริ่มวีวีมาแล้วนะครับ เริ่มมาบางมื้อสองมื้อนี่ละ เริ่มสิหนาวๆ มาแน่ละจักหน่อยนะครับ เริ่มวีวีมาละ นกเริ่มสิเข้าฤดูกาลนกมัน นกเริ่มสิมันแล้วนะครับเนาะ โอ้ ว่าสิพาพี่น้องพุ้นไปส่องเบิ่งนกเป็ดพุ้นอยู่ห้วยพุ้น นกเป็ดนกเจ้านะครับ มันลง แต่ว่ามันไปบ่ได้พี่น้องนะครับ มันไปบ่ได้ น้ำยังท่วมอยู่ แต่ว่ามันก็ท่วมบ่ไกลดอก ท่วมจากช่วงนี้ไปฮอดซื่อ ใกล้ๆ สิฮอดเถียงล่ะครับนั่น เห็นบ่ เถียงที่ผมมาตั้งกล้องตอนนั้นตะกี้นะครับ ก็ท่วมไปฮอดนั่นล่ะ แต่ว่าทางจื้นขี้คร้านลุย <laughs> นะครับเนาะ ไปเดี๋ยวสิไปเป็นแนวใหม่ดีกว่าครับพี่น้อง มื้อนี้ หาเบิ่งนกเขานกหยังไปดอกนะครับ ไปส่องเบิ่งอยู่เถียงผม นั่งจักเบิ่งจักคราว ว่าสิมีนกเขานกหยังมาบ่ ลำโพงบลูทูธผมก็บ่ได้เอามาเด้พี่น้อง จอบเพียวๆ เลย นกเขาลำโพงผมก็บ่ได้เอามา พุ้น PCP ผมก็อยู่พุ้น <laughs> นะครับเนาะ ไปนะครับ เบิ่งบรรยากาศไปนำครับพี่น้องครับ โอ้ เสียงนกเอี้ยงแซวๆ เลย นกเจ้าลงหลายคักขนาดนี้พี่น้อง หลายโพดหลายโพดอยู่ นกเจ้านะครับ ว่าผมว่าก็อยู่ไฮ่นี่แหละนกเจ้าบินขึ้นแตกแซวๆอยู่นะครับเนาะไปเบิ่ง PCP ผมมื้อนี้ได้ลมมาที่เท่าไหร่นะครับเนาะ ผมเตรียมลมมานะครับ 3,000 นะครับ 3,000 PSI ประมาณ 3,000 นั่นแหละนะครับ เหล็กตัด 1,600 คือเก่านะครับยังบ่ไหลนะครับ แต่ว่ามื้อนี้ผมบ่ได้เอาอันนั้นมาบ่ได้เอานกลำโพงมา <laughs> นะครับเนาะคันบ่เป็นท่าจังไดก็พาพี่น้องหาขี่รถเลาะไปมันเป็นครึมๆนำนะพี่น้องเป็นบ่แดดนำนะครับไปเบิ่งอยู่เถียงผมจะเข้าคันมีโตบ่มีโตก็จังได๋เฮาจังไปหาขี่รถเลาะเบิ่งครับผมเบิ่งครับพี่น้องครับ ว่าเขาล่มคักขนาดเด้เห็นบ่แต่ว่าเสียดายแฮงมื้อนี้ผมบ่ได้เอาอันนั้นลำโพงบลูทูธมาหุ่นน้องมันจะกำลังจะตั้งกลุ่มนะครับของ PCP ของเขานั่นล่ะนะครับ ตัวสั่นนั้นนะครับ พอดีผมก็ขี่รถมาเถียงน้องมาถ่ายนี่พอดีนะครับ ก็เลยสิได้พอได้ไปนำกันนะครับ ไปเดี๋ยวผมพาเบิ่ง PCP ของน้องมันนะครับ ใส่กระเป๋ามานี่ละนี่ครับ สายเป้โอ้ย ออกยากครับ นี่ครับผมเป็นเบอร์2ลำยาว 14 นิ้วนะครับ ถัง 0.25 นะครับ เหล็กตัด 1,600 คือกันครับผม เหล็กตัด 1,600 เดี๋ยวผมก็บ่ถนัดเนาะพี่น้อง <laughs> นี่ครับ ผมว่าตอนที่แรกนะผมว่าสิไปซื้อบานพับแบบนี้มาใส่ของผมคือกันอยู่นะครับ ไปเดี๋ยวถ้าติดตามเบิ่งมีนกมีโตมาบ่จังถ้าติดตามเราชมเบิ่งครับเดี๋ยวน้องมันตั้งกลุ่มกระสุนเดี๋ยวผมสิถ่ายเบิ่งนำจักหน่อยนะครับเบิ่งบรรยากาศครับพี่น้องครับ เขาม่วนลมก็ล้มลมเนาะมันเป็นเขาคนละพันกันวะนี่เฮ้อเขาคนละพันกันม้วนหนึ่งจนเหลืองจนพวกเกี่ยวได้พี่น้องแต่ว่าม้วนหนึ่งแต่ว่าฟังทางบุญขาวจุนพูนเขานกที่เต็มเลยเขาว่านเพิ่น <laughs> นะครับไปเบิ่งตัวพับเฮาตัวสันเฮาตั้งระยะ32 เมตรครับพี่น้องครับนี่ครับ32 เมตรพูดละเป่าพุ่นกล้องกระดาษใกล้ๆพุ่นครับนะครับ ลำสั้นนะ สั้นแน่ 30 กว่าเมตรนี่พอดีนะครับ 30-40 เมตรนะครับ คันสิ 60-70 โอ้ย ลูกปลิวเจิด ตั้งก็บ่มีขาจับอิหยังดอกพี่น้อง มีแต่ขาซ้ายค้ำเลย อันนี้โลด ต้องมีแท่นจับดีๆ แม่เนาะ ลูกหนักเท่าใดนั่น 18 บ่ โอ้ย <laughs>
บ่เคยเห็นจักเทื่อเลย
เก็บเสียงก็เงียบดีตั๊วล่ะ เงียบดีอยู่ครับ เก็บเสียง คุณครับพี่น้องครับ นกเขาเข้าแล้วพุ่น นกเขาใหญ่นะครับ อู้ ไม้นี่สุดยอดอีหลี เดี๋ยวผมจะลอง ผมจะถ่ายผ่านสโคปนะครับ ลองอันนี้เบิ่งนะครับ จะโดนบ่ ระยะประมาณจากนี้ไปนะครับ กกม่วง ประมาณ 35 เมตรนี่แหละนะครับ ลองเบิ่ง ประมาณ 30 กว่าเมตรครับผม เรียบร้อยครับ ครับพี่น้องครับ <laughs> ว่าสิบ่ไป ไปจนได้นะครับ ได้มาแล้วแต้มหนึ่งนะครับ นกเขา แต่ว่าผมนั่งอยู่เถียงบ่เป็นท่าบ่คือดอกนะครับ ผมก็เลยสิพามาจอบเบิ่งทางนกเป็ดผมนะครับ เบิ่งนกเจ้า บินว่อนหลายๆ พุ้น ไปกับน้อง น้องย่างออกก่อนนะ ผู้ละอัน <laughs> เครื่องเป่าลม อิหยัง งูบ่ โอ้ ถืกปลาบ่ ลีมีม่วนถืกปลา มีปีงนะครับพี่น้องครับนี่ น้ำหมูนี่ ปีง เห็นเอื้อยมันมาไต่บักหอยพ้อเรื่อยๆ นะครับ บักหอยเชอรี่อยู่บ้านโลละ 70 เด้ครับพี่น้องครับ แบบปอกแล้วนะ โอ้ ปลาค่อ ถืกปลาค่อตัวหนึ่งครับ โอ้ลมว่อยๆมาเด้พี่น้อง ไปเฮา พุ่นละย่างไปนำน้อง นกเจ้าบินแซวซะ บินเจ้ยเจิดหนี <laughs> นะครับ เขาบ้าดิวันนี้ บ่แม่นเขานกตัว ไปเดี๋ยวผมพาย่างไป พุ่นละหม่องน้องนกเป็ดเฮาพุ่น นะครับ ปลาหน่อยเสี่ยวๆอยู่ เบิ่งบรรยากาศไปนำเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ เนี่ยนกเขาใหญ่ละตัวหนึ่ง บ่ค่อยได้ลงคลิปเลยครับพี่น้องครับบ่ค่อยมีเวลาเลยเลิกงานก็ค่ำ จักสิพาพี่น้องไปเฮ็ดอิหยังค่ำ ยิงปืนก็มืด แนมบ่เห็น <laughs> นะครับก็เลย อาทิตย์หนึ่งลงจักคลิปสองคลิปนะครับ ขอบคุณหลายๆที่เขามาติดตามรับชมนะครับเพิ่นเขามาทักถามอยู่ บ่ได้เฮ็ดคลิปเฮ็ดช่องหรอบ่เพิ่นว่า บ่เห็นลงคลิปจักเทื่อเพิ่นว่า โอ้ยน้ำ ครับพี่น้องครับผมใส่ขาสั้นมาคอยย่างไป เออ นี่ครับ น้องข้างห้วยนะครับ หมายเด็ดนะครับไปเดี๋ยวผมพาย่างไปส่องเบิ่งนะครับจะมีตัวบ่ จะมีตัวหรือเปล่า นะครับ โอ้น้ำยังหลายอยู่ครับพี่น้องครับ นะครับคันน้ำบก คันเขาเกี่ยวเขาแล้วนะครับน้ำมันสิขอน นกเจ้าลงเอเดเลยแล้วครับ คิดว่านะครับปีนี้ เดี๋ยวผมสิลองมาจอบเบิ่งนะครับเพราะว่าผม ฮู้ว่ามี เดิน หนองยวงนี้ นะครับ โอ้ดูนกเจ้าอยู่พุ่น เสี่ยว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 อยู่ ไป พี่บินมาอีกแล้วนกเจ้า บินเจยไปแล้ว เห็นอยู่บ่นี่ เสียงห้องเสียงลำโพงกุ๊กกู้กุ๊กกู้อยู่ ยิงเลย อุ้ย ยังบินอยู่ ไปหรอ เดี๋ยวก็มาใหม่
พยายามใส่ให้ใส่
<laughs>
โดนผ่าน
เขาใหญ่ครับพี่น้องครับผมห้องใส่ลำโพง นะถ่ายเบิ่งอีกครับ โอ้ย บ่ถืกแม่งนี่ อู้ เสียดายแฮง ตัวบักใหญ่หนึ่ง พี่บินโป้ยพุ้น มาอีก สัตว์ บุ้ย แมงมาเป็นหมู่เลย โอ้ เที่ยงมาแม่ เปี้ยวมาแม่
โอ้ย ผมก็เสียวอยู่ นะ กันเที่ยงกินมาสิ
บ่ถืกครับพี่น้องครับ เสียดายขนาด นี่ผมนั่งเอานี่ผาดยิงอยู่นี่หั่น เหลี่ยมๆ เดี๋ยวๆ ผมเฮ็ดอันหม่องผาดยิงใหม่ก่อนนะครับ โยกไปโยกมา โอ้ เสียดายแฮงตรงเขาตรงบักใหญ่หนึ่งนะครับ โอ้ ผลโกกม่วง นะ หาเบิ่งอีกครับ โอ้ ลมว่อยๆ ครับพี่น้องครับ ลมหนาวมาแล้วครับ <laughs> ว่าสิพากันออกเมือแล้วครับพี่น้องครับ ได้ น้องมันก็ได้มาสองตัวนะครับ ผมก็ได้ตัวหนึ่งนะครับ แต่ว่าของน้องผมบ่ได้ถ่ายวิดีโอให้เบิ่งนะครับ นกเขาเข้าดีแฮงนะครับ พลาดก็หลายนะครับ น้องก็พลาดคือกันนะครับเนาะ ครับ เบิ่งบรรยากาศนำ นกเจ้าลงหลายคักโพดพี่น้อง แต่ว่าคันแม่นเฮาซุ่มอีหลี เฮาก็ต้องขึ้นกกไม้ยิงนะ เพราะว่าเบิ่งติล่ะ ป่าเขา ย่างไปเห็นแต่มันบินขึ้น จั่งฮู้มันอยู่นี่นะครับ บ่ได้กินมันง่ายๆ หรอก บ่ได้เข้าใกล้มันเลยนกเจ้านะครับ เบิ่งรอบๆ ครับพี่น้องครับ บรรยากาศบ้านเฮา ลมว่อยๆ มาละ จักหน่อยเข้าฤดูกาลเกี่ยวข้าวนะครับ พู้นผมย่างมาแต่พู้น ผมว่าหั่นนี่ ย่างมาเซาเมื่อยอยู่เถียง กับน้อง น้องมันตั้งปืนอยู่นะครับ ปืนผมพันอันนั้น เหล็กหัวนะครับ เหล็กหัวนี่สิได้เมือแก้ไข เมือแก้ไขใหม่ ก็เลยพากันมานะครับ พ่อใหญ่นะเพิ่นก็ไปจูดคู่หวยนำพอดี ก็เลยพากันอันนี้นะครับเนาะ กะจะเจอกันคลิปวิดีโอหน้าครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ผมนะครับ ลูกอีสานคนไทบ้านนะครับ ขออนุญาตลาพี่น้องไว้ก่อนนะครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ ใส่ขาตั้งพร้อมบ่เดี๋ยวนี้